สวัสดีค่ะพบกับอ้ำบ้านสวนต้นน้ำนะคะ เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนะคะ วันนี้อ้ำจะพาเพื่อนนะคะ มาทำปุ๋ยหมักในวงตะกร้านะคะ เป็นปุ๋ยหมักที่ทำแล้วแบบง่ายมากนะคะ เอาไว้ใช้กับพืชผักในสวนนะคะ ผักที่เราปลูกก็จะได้เป็นผักที่ปลอดสารนะคะ ปุ๋ยหมักในวงตะกร้านะคะ
จำกัดนะ
เป็นปุ๋ยหมักที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เศษวัชพืชใบไม้ เศษฟางนะคะเศษอาหารก็ยังนำมาทำปุ๋ยได้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็คือตะกร้านะคะ อาจจะเป็นตะกร้าใส่เสื้อผ้าที่แบบเก่าๆแล้วไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็มีมูลสัตว์นะคะ เอ่อ มูลสัตว์แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าอยากจะใช้มูลสัตว์ของอะไรนะคะ อ้ำใช้เป็นขี้หมูเนาะ วัสดุที่เราสามารถนะคะ เอามาทำปุ๋ยได้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ฟาง เศษใบไม้นะคะ เศษวัชพืช เศษหญ้านะคะ เศษอาหารก็เอามาทำปุ๋ยหมักได้ แล้วก็เอาใส่ไปในตะกร้าเลยนะคะ ความสูงประมาณห้าเซนนะคะ เพื่อนๆก็กะเอานะคะ
ไม่ต้องอัดนะครับเนาะ
แล้วก็ไม่ต้องกดฟางนะคะ
ทำให้เขาโปร่งๆใช่ไหม
ใช่ เพื่อที่จะให้มีออกซิเจนนะคะ เข้าไปนะคะ ออกซิเจนนี่เป็นตัวสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการกระบวนการย่อยสลายที่สมบูรณ์นะคะ
ประมาณนี้ไหม
อืม ห้าเซนติเมตร
เยอะอยู่นะแค่นี้พอ
โรยด้วยมูลสัตว์นะคะ โรยให้ทั่วเลย
ก็โรยให้เต็มก็พอนะเนาะ
อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ นี่นะคะ พอได้ชั้นแรกเสร็จนะคะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ
เดี๋ยวจะชุ่มนั่นแหละเนาะเอาตะกร้าไป
อืม ชั้นที่สองนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ชั้นนี้เราก็จะใส่ฟางนะคะ ห้าเซนเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะโรยด้วย เอ่อปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ
ก็
หรือว่าปุ๋ยคอกที่เพื่อนๆมีนะคะ อ่า แล้วก็โรยเลยนะคะ โรยให้ทั่วนะคะ ปุ๋ยเขาก็จะตกลงไปนะคะ ตามร่องของฟางเนาะ โรยธรรมดานะคะ โดยที่ไม่ต้องกดหรืออัดนะคะ ตะกร้านะคะ เพราะว่าการทำปุ๋ยหมักเนี่ยออกซิเจนสำคัญมากนะคะ ต้องให้เขามีความโปร่งๆนะคะนะคะ ทำแบบนี้นะคะ จนเต็มตะกร้าเลยนะคะ นี่นะคะ โรยให้ทั่วเลยนะคะ การทำปุ๋ยแบบนี้ดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยและอยากทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองเนาะ มีพวกเศษใบไม้เศษวัชพืชเศษอาหารเศษผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สามารถนำมาทำปุ๋ยได้ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ
การทำปุ๋ยในวงตะกร้านะครับ ก็คือหลังจากที่เราใส่จนเต็ม ตะกร้าแล้ว ถ้าเกิดว่าเขายุบเขาอะไรเราสามารถเติม
เติมได้นะ
เติมต่อไปเรื่อยๆนะครับ เติมเต็มแล้วแต่เราเลยตามเติมเราอยากได้เท่าไหร่ก็เติมไปเลย
ใช่ ยุบเติมยุบเติมนะคะแล้วครั้งสุดท้ายที่เราหยุดเติมเนี่ย
ใช่ยุบเติมยุบเติม
เราก็นับไปนะคะ อีกประมาณห้าสิบวันนะคะ
การดูแลจัดการทำยังไง
การดูแลจัดการนะคะ เวลาที่เรารดน้ำเสร็จนะคะ เราจะรดน้ำวันละครั้งนะคะ ทุกเช้าก็ได้วันละครั้ง เสร็จแล้วนะคะ
ใช่
สิบวันนะคะ เราก็จะมาเจาะนะคะ เจาะกองปุ๋ย เจาะตะกร้าก็คือกรอกน้ำนะคะ เข้าไปในปริมาณที่เอ่อเจาะความลึกประมาณ
ใช่
สามส่วนสี่ ของตะกร้านะคะ เพื่อที่จะอัดน้ำลงไปนะคะ ด้านล่างของชั้นปุ๋ยก็จะได้โดนน้ำแบบทั่วถึงนะคะ
ใช่ จน จนครบระยะเวลาสองเดือนเนาะ
ใช่
เราก็จะมาเกลี่ยปุ๋ย
ใช่ ก็จะ
เพื่อตากให้เขาหมาดๆนิดนึง
ใช่
แล้วก็เก็บ ไว้ในที่อะไรนะที่ที่ไม่โดนฝนโดนแดดก็ได้เนาะเอาไว้ใช้ได้เลย
ก็จะเก็บปุ๋ยเนาะ ใช่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันต่อเลยนะคะ โรยปุ๋ยให้ทั่วเลยนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกดตะกร้านะคะ เราจะใช้การรดน้ำให้เขาซึมลงไปแทนนะคะ
รอแล้ว พอแล้ว
เสร็จแล้วก็รดน้ำได้เลย
มันจะได้อีกชั้นหนึ่ง เยอะแหละ เพราะว่าเขาระบายดีเนาะ นี่ไม่ต้องกลัวเลยครับ มีเศษวัชพืชเศษใบไม้อะไรในบ้านเราสะอาดหมดครับ
อืม
ไม่ต้องเผาทิ้งนะครับเพื่อนๆ
ใช่เป็นการลดสภาวะโลกร้อนนะคะ ไม่ต้องเผาพวกเศษวัชพืช เศษใบไม้ เศษฟางนะคะ เอามาทำปุ๋ยหมักนะคะ ดีมาก
ธรรมชาติเขาสร้างมาดีมากเลยครับ ดูตามป่าตามอะไรเนาะ
ใช่
ใบไม้ที่เขาหล่นเขาอะไรตามตามป่า
มันจะกลายเป็นปุ๋ยเนาะ
มันจะมีพวกทุกอย่างงอกขึ้นมาได้อย่างดีโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรครับ อันนี้เราก็เรียนธรรมชาติสูตรของอาจารย์เขาใช้การเรียนธรรมชาติครับ เอาเศษวัชพืชเศษใบไม้มาทำเป็นปุ๋ย
มารดน้ำกันนะคะ
ท่านเพื่อนเอ่อ มีสายยางมีอะไรมีพื้นที่จำกัดใช้สายยางในการฉีดก็สะดวกดีนะครับ
นี่น่าได้อีกชั้นหนึ่งนะ ใส่อีกสักชั้นหนึ่งดู
อีกชั้นหนึ่งนะครับก็เต็มแล้วครับ
อันนี้อย่าใส่เยอะเกิน ฟางของเราก็จะยุบตัวลงเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแบบเติมแต่ละชั้นเหมือนขั้นตอนที่เราทำขั้นตอนแรกเลย เติมจนจนเรารู้สึกว่าเราพอใจกับ ความสูงของปุ๋ยของเราแล้วแหละ แล้วเราก็ นับนะคะ จากวันที่เราหยุดเติมไปอีกประมาณ ห้าสิบ วันนะคะ กองปุ๋ยของเราก็จะใช้ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตนะคะ การเจาะเพื่อกรอกน้ำใน กองปุ๋ยของเรานะคะ การเจาะนะคะก็คือเจาะทุกสิบวันนะคะ
ทุกๆสิบวัน
เจ็ดถึงสิบ วันเราก็จะมาเจาะนะคะ เจาะให้มีความลึกประมาณเศษสามส่วนสี่ของตะกร้านะคะ แล้วก็เจาะให้ทั่วเลยนะคะ แต่ละรูที่เจาะนะคะ ก็จะห่างกันประมาณเอ่อสิบเซนนะคะ เจาะให้ทั่วแล้วเราก็จะมากรอกน้ำลงไปนะคะ
นี่เลยใช่ไหม
ใช่ ถ้าเจาะกับพวกเศษไม้เศษอะไรเงี้ยมันอาจจะยากเนาะ บางทีถ้าเพื่อนๆมีเหล็กอะ หรือว่ามีสายยางนะคะ สามารถแบบ ยัดยัดเข้าไปข้างในได้เลย
นี่ก็น่าจะประมาณสักสี่รูก็พอ เพราะว่า ตะกร้าตัวนี้เขาเล็ก
อืม
ประมาณเจ็ดสามส่วนสี่เนาะของตะกร้า
ใช่ เสร็จแล้วก็สามารถนะคะ ใช้บัวรดน้ำใช้สายยางหรือว่า
นี่เลย
ใช้ขวดน้ำนะคะ กรอกลงไปเลย
บัวรดน้ำนี้เลยก็ได้ครับ
ใช่ นี่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ
แล้วก็ รดเข้าไปในรูเลยครับ
ใช่ รดเข้าไปในรูนะคะ
จนเขาเต็มขึ้นมาใช่ไหมหรือว่าไง
ก็สังเกตดูจากปริมาณน้ำที่มันไหลออกจาก เอ่อตะกร้านะคะ ถ้ามีน้ำไหลออกแล้วก็คือเขาชุ่มลงไปด้านล่างแล้วนะคะ
อันนี้ก็ชุ่มแล้วนะ
เออ
เพราะว่าตะกร้าใบเล็กครับอันนี้เป็นเราสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูถ้าใครจะทำใบใหญ่หรือขนาดไหนก็ได้แล้วแต่เรานะ
ใช่ อืม ค่ะ ก็มาเจาะกรอกน้ำนะคะทุก
อ่า ทุกๆสิบวัน
ทุกเจ็ดถึงสิบวันนะคะ
เติมน้ำแล้ว
หลังจากที่เจาะกรอกน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการปิดรูนะคะ เพื่อเอ่อปุ๋ยหมักของเรานะคะ จะได้รักษาอุณหภูมินะคะ มีความร้อนนะคะ จะได้ช่วยให้ปุ๋ยเราย่อยได้เร็วนะคะ ตอนนี้อ้ำก็พาเพื่อนนะคะ มาดูปุ๋ยที่เราทำไว้นะคะ หลังจากที่เราทิ้งไว้นะคะ ให้เขาโดนแดดโดนฝนนะคะ โดนลมตามธรรมชาตินะคะเอ่อทิ้งไว้ประมาณสักสองเดือนนะคะ เราก็จะได้เนื้อปุ๋ยที่แบบสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็คือปุ๋ยหมักในวงตะกร้านะคะ หลังจากที่เราทิ้งเวลาไปประมาณสองเดือนนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เอ่อปุ๋ยที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนื้อเขาแบบจะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เนื้อปุ๋ยจะเบานะคะ แล้วก็ มีธาตุอาหารนะคะ ที่จำเป็นต่อพืชนะคะ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ก็จะมีแค่ เอ็น พี เค เนาะ แต่นี่มันจะเป็นการเอามาหมักนะคะ การปลดปล่อยธาตุอาหารนะคะ จากเศษพืชนะคะ เศษฟาง เศษหญ้า เศษใบไม้นะคะ ก็จะได้สารอาหารที่จำเป็นต่อพืชนะคะ มีทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองนะคะ ที่จำเป็นต่อการปลูก พืชจะได้เติบโตเต็มที่นะคะ ผ่านไปสองเดือนนะคะ เนื้อปุ๋ยของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นปุ๋ยที่ เอ่อเป็นปุ๋ยหมักที่ดีนะคะ แล้วก็มีคุณภาพสูงนะคะ สามารถนำไปปลูกพืชนะคะ พืชผักผลไม้แบบอินทรีย์แบบปลอดสารได้อย่างปลอดภัยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำปุ๋ยหมักแบบกองสามเหลี่ยมแบบใหญ่นะคะ ทำทีเดียวได้ปุ๋ยใช้เป็นตันๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ